ตลาดรถ YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มีรถสวยๆ น่าใช้มาแนะนำกันอีกแล้วนะครับผม ราคาก็สมน้ำสมเนื้อนะครับผม บี เอ็ม บี เก้าเก้า นะครับ ราคา เจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ BMW สามหนึ่งแปด ไอ นะครับ เครื่อง เอ็ม สี่ พันแปดร้อย นะครับ เลขเครื่องเลขตัวถังเดียวกันเลยครับ เครื่องเดิม รถเดิมๆนะครับ สภาพพร้อมใช้งาน เครื่องเกียร์ดีมากๆนะครับ ขับทางไกลได้สบายๆ ระบบ แอร์โฟว์ เพิ่งเปลี่ยนมาใหม่นะครับ นิ่งๆ ไปเนียนๆนะครับ ใช้กันได้อีกยาวๆ ศูนย์ตรงนะครับ ช่วงล่างดีครับ ปล่อยมือได้เลยนะครับ รถเดิมๆ ไม่มีอุบัติเหตุชนหนักนะครับ ระบบแอร์ดิจิตอลครับผม แอร์เย็นฉ่ำ กระจกไฟฟ้าขึ้นลงหมดใช้ครบทั้งสี่บานนะครับ กระจกมองข้างก็ปรับไฟฟ้าด้วยนะครับ มีรีโมทกันขโมยนะครับ ใช้ได้ครบ เครื่องเล่นเพลง เครื่องเสียง ซีดี วิทยุนะครับ ล้อแม็ก บี เอ็ม นะครับ ขอบสิบเจ็ด ยางปีสิบเจ็ดนะครับ ดอกเยอะใช้ได้อีกนานนะครับ ภาษีปีหน้าเลยครับผม หกห้า ใช้กันยาวๆ เรียกว่าซื้อไปขี่อย่างเดียวก่อนเลยนะครับ คุ้มๆ เล่มเอกสารครบนะครับ มีคลิปตอนสตาร์ทให้ชมด้วยนะครับ ยังไงก็ติดต่อเจ้าของมาได้นะครับ เบอร์โทรก็อยู่ใต้คลิปนะครับผม คลิกที่ชื่อคลิปนะครับ แล้วรายละเอียดเบอร์โทรก็จะเด้งขึ้นมานะครับ ถ้าไม่ไกลมากเจ้าของบอกมีบริการส่งได้ด้วยนะครับ ค่าส่งคิดตามจริงนะครับ อันนี้เป็นภายในนะครับ ภายในลายไม้สีครีมนะครับ เบาะหนัง เกียร์ออโต้ครับ ภายในยังหรูดูดีนะครับ มีไฟส่องเบาะหลังให้ด้วยนะครับ รถสวยๆคุ้มค่าน่าใช้ครับผม อดีตราคาเป็นล้านนะครับ ปัจจุบันหลักหมื่นก็สามารถเป็นเจ้าของกันได้แล้วครับผม รถไม่ใช้แก๊สนะครับ ปัจจุบัน สนใจก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมไปทางเจ้าของได้ครับผม สำหรับคลิปนี้ผมขอลาเพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ